สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับ Seed Gamer ครับผม อ่าวันนี้ครับกลับมาอีกครั้งกับเกม FIFA Online สาม นะครับอ๋อหายหน้าหายตาไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คครับ ที่ผมได้มาฟรีๆนะจากกิจกรรมนะ อ่าก็มีแพ็ค สองพันสิบสี่ ครับ World Cup Top ห้าสิบ นะแล้วก็มีคาปี Top สามสิบอ่ะแล้วก็มี สองพันสิบสี่ Top ห้าสิบ นะครับอีกสองใบ โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่แพ็คที่กุญแจดีกว่านะครับเรามาเริ่มที่ World Cup กันเลยครับ โอเคครับเปิดสามอันเลยนะฮะ วันนี้แพ็คแรกได้แล้ว <coughs> ถือว่าใช้ได้ฮะล้านหนึ่งก็พอใช้ได้ฮะ ยังไม่น่าเกลียดนะ โอ้ยใช้ได้โอ้โห อันดับสองเนี่ยคันนักเตะ โอ้โห simulation โอเคถือว่าได้ top สามสิบก็ถือว่าถือว่าดีนะถือว่าดี โอเคสิบยูนี่จะได้แหละ ขอสักร้อยล้านแล้วกัน ไม่หวังอะไรมาก <coughs> โอ้ย flash reward โอเคฮะ อันนี้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วบวกห้าเนี่ย โอ้ simulation แหล่งรวบรวมของไก่อยู่ในนี้เลยฮะจังหวะนี้ สองแสน สุดยอด โอเคฮะ นี่คือตังค์ที่เปิดได้นะรวมกันก็ประมาณเอ่อ ล้านเจ็ดนะล้านเจ็ด <coughs> รวมกันก็ล้านเจ็ดนะ โอเคครับมาเปิดแพ็คกันต่อเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มที่สองพันสิบสามอะ top ห้าสิบกันเลยฮะ โอเคครับ เปิดทีละใบครับจังหวะนี้แพ็คแรกใบแรกเป็นอะไรครับใบแรก ใบแรกกดไปแล้วโอ้โห กิสมานนะโอ้โหแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะยังไม่ถึงล้านนะเราเอาเกินล้านเกินล้าน จังหวะนี้ <coughs> อ้าวทีมเต็ม โอ้โหลูก้าโมดิชนะก็ไม่ค่อยดีนะ ไม่ไม่ดีเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อยดี ไปจัดทีมแป๊บ เอาละมาต่อที่แพ็คนักเตะเลยนะฮะเรามาเริ่มที่เรามาต่อที่ World Cup นะครับ top ห้าสิบใบแรกครับใบแรกโอ้ อาร์ตูโรวิดาลโอ้ยตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้เลยครับอืม อีกใบฮะ อีกใบ โอ้โห คอเซียนี่ แต่ได้อาร์ตูโรวีดาวก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ มาต่อที่ World Cup สามสิบแล้ว คัดนักเตะ โอ้แต่ไม่ต้องคัดแล้ว เอาแล้ว ไปเลยวันนี้แพ็คหนึ่งได้อะไร ได้อะไร ได้อะไรครับวันนี้ ขอตัวดีๆ ตัวดีๆ พ็อกบา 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 โอ้ พ็อกบามาจริงครับ พ็อกบามาจริง พ็อกบามาจริงครับโหสามสิบสามสิบสี่ล้าน โอ้โห พ็อกบาโอ้โห อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง โอ้ใจเต้นรัว โอ้โห ใจสั่นเลยวันนี้ ไม่เป็นการเสียเวลาเปิดต่อแล้ว โอเคครับ พ่อมึงตายครับ อีเก้คาซิยาสองพันสิบ แค่สองพันสิบธรรมดาก็กากแล้วบวกสองนี่ ไม่ต้องพูดถึง โอเคโอ้โห ถึงว่าคุ้มทุนแล้ว คุ้มทุน เอ้ยไม่ได้คุ้มทุนสิ เราไม่ได้ซื้ออะไรมานี่นะ เนี่ยดูโห ที่ได้มาก็มีอาร์ตูโรวีดาวนะ สองล้าน แล้วก็มีพอกพอพอกบาโห เรียกว่าของฟรีนี่ดีจริงฮะ ใครว่าของฟรีไม่มีในโลกโอ้โหเนี่ยของฟรีเนี่ย ทำให้คนฝีมือสุดยอดมานัดต่อนัดแล้ว จัดทีมแป๊บ โอเคนะ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะหู ใจยังสั่นไม่หายเลย พอพ็อกบาเนี่ยดูสแตทฮะ <coughs> โอ้ยประมาณนี้ ดูแข็งแกร่งไหมล่ะหูแข็งแกร่งเริ่มต้นแปดสีถือว่าสุดยอดนะ ความอึดนี่แบบ โห วิ่งไม่มีเหนื่อยเลยจริง โอเค วันนี้หมดเวลาสำหรับ Seed Gamer แล้วนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ